สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ค่ะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ค่ะ ได้ออกหมายจับ สิบแปด บอสของบริษัท ดิไอคอน ในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยทั้งหมดค่ะได้เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้ว และจะมีการฝากขังที่ศาลอาญารัชดาในวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ เรื่องราวก็ยังไม่จบเพราะล่าสุด เพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวหรืออีซ้อค่ะได้โพสต์ข้อความถึงอีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญที่มีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ โดยระบุว่าถึงคิวคุณแล้วจ้า แม้ปิดเฟซอย่าคิดว่ารอด รองจากบอสที่โดนกันยกตี้ก็ยกให้พ่อหนุ่มแม่โน้ตนี่แหละ เป็นใครไปไม่ได้ เพราะเขาคือตำแหน่ง Emperor หนึ่งเดียวของบริษัท หรือเรียกได้ว่าเป็นแม่ข่ายเบอร์หนึ่ง ทำยอดได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้าน ผลงานที่ประทับใจได้แก่ เชิญชวนผู้สูงอายุมาคลอสยิงแอด เก้าสิบเจ็ด บาท จากนั้นกล่อมให้เปิดบิล ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ใครที่ไม่มีก็แนะนำให้ไปหาเปิดวงเงินบัตร บางคนถึงขั้นให้หายืม เพื่อจะได้รวยไปด้วยกัน นางมีลูกศิษย์ทั่วประเทศกว่าหลายหมื่นคนเลยทีเดียว ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN